สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เสรีพิศุทธ์ชี้ สิระพาสื่อบุกบ้านริมน้ำ ผิดรัฐธรรมนูญ หลังศาลอาญายกฟ้อง ระบุเป็นการติชมโดยสุจริต ที่รัฐสภา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงกรณีที่ศาลอาญายกฟ้องนายสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐ กรณีให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ที่ตรวจสอบบ้านตน มีการลุกล้ำทางน้ำสาธารณะหรือไม่ โดยศาลวินิจฉัยว่าเป็นการติชมด้วยความสุจริต โดยบอกว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี หกสาม นายสิระได้พาผู้สื่อข่าวลงเรือไปตรวจสอบท่าเทียบเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่บ้านของตน และกล่าวหาตนว่าสร้างที่เทียบเรือเกินกว่าที่ได้รับอนุญาต ซึ่งตนก็ได้ฟ้องเป็นคดีอาญา โดยศาลพิพากษาว่านายสิระมีความผิดฐานหมิ่นประมาทตนด้วยการโฆษณา โดยอ้างว่าตนเป็นสส และประธานคณะกรรมาธิการ ย่อมถูกตรวจสอบได้ จึงถือว่าการที่นายสิระมาตรวจสอบเรื่องนี้ เป็นการทำหน้าที่สส จึงเป็นการติชมด้วยความเป็นธรรม ทำให้เข้าข้อยกเว้นว่าไม่ต้องรับโทษ ทั้งนี้ในสภาได้รับเอกสิทธิ์นำไปฟ้องร้องไม่ได้ แต่นอกสภาหากไปกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทใครก็สามารถฟ้องกันได้ ต่อไปคนที่ไปฟ้องใครก็ไม่ต้องไปที่ศาลแล้ว ไปที่บ้านผู้พิพากษาแล้วก็พิจารณาพิพากษากันไปเลย การที่นายสิระนำผู้สื่อข่าวลงเรือไปตรวจสอบท่าเทียบเรือที่บ้านผม ถือว่านอกระบบ การที่ศาลวินิจฉัยว่าเรื่องนี้หมิ่นประมาท แต่ติชมด้วยความเป็นธรรมนั้น คำว่าด้วยความเป็นธรรม เช่น ผมให้สัมภาษณ์ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีที่ยึดอำนาจมา แบบนี้คือการติชมด้วยความเป็นธรรม เพราะเป็นเรื่องจริง และเป็นประโยชน์ของสาธารณะ หรือพลเอกประยุทธ์ถวายสัตย์ไม่ครบบริหารประเทศไม่ได้ ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ นี่คือการติชมด้วยความเป็นธรรม อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องอุทธรณ์กันต่อไป ซึ่งยังมีอีกหลายเรื่องไม่ต้องห่วง วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมก็รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่านายสิระจะพ้นสภาพสสหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ